จากข่าวของหนุ่มหล่อมากันที่ข่าวของสาวสวยกันบ้างนะคะน้องฝนศนันธฉัตรค่ะหลังจากที่เล่นละครจากทางช่อง3ของเราคือเรื่องคือเธอนะคะก็มาอัปเดตผลงานด้วยแล้วก็มาอัปเดตหัวใจด้วยว่าตอนนี้มีหนุ่มคุยอยู่แล้วล่ะค่ะ วันก่อนนักแสดงสังกัดยูนิโมเดลนะคะยกทัพมาสวัสดีปีใหม่ทีมข่าว3สีของเราค่ะหนึ่งในนั้นก็มีน้องฝนศนันธฉัตรด้วยนะคะเราก็เลยถือโอกาสขออัปเดตผลงานของน้องให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันหน่อยโดยตอนนี้น้องฝนกำลังถ่ายทำละครเรื่องคือเธอนะคะของผู้จัดพี่แอนทองประสมที่มีพระนางคือญาญ่าแล้วก็มาริโอค่ะซึ่งน้องฝนบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะนอกจากจะได้ร่วมงานกับทางช่อง3อีกครั้งนะคะในเรื่องนี้เธอก็ยังได้ร่วมงานกับนักแสดงในดวงใจอย่างพี่แอนและน้องญาญ่าไปฟังเสียงของน้องฝนด้วยค่ะ
ก็ปีนี้ที่ตื่นเต้นเลยนะคะ ก็คือละครกับทางช่อง3เนี่ยแหละค่ะ ก็ใกล้ได้ on air แล้วค่ะ คือเธอ Bad Romeo ค่ะ ก็ตื่นเต้นด้วยความที่ว่าได้เล่นกับพี่ญาญ่ากับพี่มาริโอนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผู้จัดเนี่ยคือพี่แอนทองประสมค่ะ ซึ่งแบบว่าอยู่กองถ่ายแล้วก็ตื่นเต้นทุกวันได้เจอแบบเขาเรียกว่าพี่ๆที่แบบเก่งแล้วก็เราก็เป็น FC พี่ย่าอยู่ด้วยหนึ่งก็แอบมองเวลาอยู่ในกองอะไรเงี้ยค่ะ ตัวเรื่องเนี่ยคือ Bad Romeo หรือว่าคือเธอนะคะ จะเป็นความแบบมีความ drama มีความแอคชั่นนะคะ ส่วนตัวฝนเองเนี่ยรับบทเป็นพริมเพราค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่ญาญ่าหรือว่าในเรื่องเนี่ยชื่อสายขิมค่ะ ก็จะได้แบบฟาดฟัน มีความปะทะคารมกัน ตอนถ่ายทำเนี่ยมีความเครียดเพราะว่าบทเข้มข้นแบบสุดๆเลยค่ะ รับรองว่าแฟนๆนี่ drama น้ำตานองกันแน่นอน
อัปเดตเรื่องผลงานกันไปแล้วก็ต้องอัปเดตกันต่อเรื่องหัวใจของน้องฝนบ้างออกมายอมรับแบบตรงๆว่าตอนนี้ไม่โสดแล้วนะคะเพราะว่าคบหากับหนุ่มนอกวงการมาได้1 ปีแล้วซึ่งรักครั้งนี้แฮปปี้ดีค่ะและถึงแม้ยังไม่ค่อยมีรูปคู่ออกมาให้เห็นแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ปิดบังอะไรเพราะว่าเพื่อนๆแล้วก็คนรอบตัวเธอเนี่ยรู้กันหมดแล้วค่ะ
ค่ะ happy เรื่อยๆ ไม่แบบว่าเป็นตัวละครลับกันอยู่ ยังไม่มีภาพหลุดออกมา <laughs> จริงๆก็ไปไหนมาไหนกันปกติ แต่ว่าก็ไม่ได้โพสต์รูปอะไรเงี้ย ก็อยากให้แฟนๆได้เห็นรูปสวยๆเราแล้วปั้นคอนเทนต์ปังๆ แฟนๆจะได้เห็นหน้าเราเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ มันแล้วแต่จังหวะอะไรเงี้ย ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเปิดหรือต้องปิดอะไรเงี้ย ก็ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งได้เห็นรูปก็น่าจะได้เห็นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจว่าแบบอุ๊ยจะเปิดนะจะปิดนะนอกวงการค่ะ รุ่นๆค่ะรุ่นๆใกล้ๆกัน ไม่ห่างไม่ห่าง การที่เราแบบจะชอบใครคนหนึ่งอ่ะเราก็รู้จักก็แบบได้ชอบเขาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้คำนวณว่าเฮ้ยวันนี้แบบขอแบบเจนนี้ดีกว่า วันนี้ขอเจนนี้ดีกว่าคือมันไม่ได้วางแผนหรือคาดเดาได้ขนาดนั้นนะคะ